จ้า
จ้า
ค่ะ โอ้ ดีใจได้ทักมานี่เนาะ รอโค้งสุดท้าย
729 เพิ่นบ่ฝันเด้
โอ้ เพิ่นบ่ฝันบ่ คนอันได้ 9229 ว่างั้นน่ะ
แม่น เพิ่นบ่ฝัน นั่น ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าทันได้ฝันอยู่ ถ้าผมฝันผมสิโทรหา เนี่ยข้อยก็ถามอยู่ ลองๆ ก็บ่โทรหานี่
แสดงว่าเพิ่นบ่ฝัน ก็ถือว่าสิมาตามติดโค้งสุดท้ายนี่ว่าจั่งใด ได้ยินว่าหลานฝันดี
โอ้ย หลานเพิ่นฝัน เพิ่นอยู่ ป.5 จั่งซี้ เด็กน้อย
จ้า เอ้า ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยติ
เอา เพิ่นฝันว่าพ่อปู่เพิ่นตายมานอนอยู่เปลนั่นแหม เรื่องจริงนะเพิ่นนอนตายอยู่เปลอยู่บ้านเพิ่นเด้ จนฮอดอันเที่ยงพุ้นแล้ว คนก็นึกว่าลาวนอนหลับนอนหยัง ที่ไหนได้ลาวนอนตายอยู่เปล
อันเรื่องจริงก็นอนตายอยู่เปลนั่นบ่จ้ะ
แม่น เรื่องจริงนะ ลาวนอนตายอยู่เปลจนเคิ่งมื้อ คนจั่งฮู้ว่าลาวตาย
จ้า
นอนหลับนอนหยังซี้
จ้า
เออ แต่เพิ่นเผาไป 3 เดือนแล้วดิ 3-4 เดือนแล้ว
โอ้
คนอยู่เฮือนบ่มีไผฝันจักคนเลย นี่แหละหลานเพิ่นเนี่ยมาฝัน
โอ้ อันนี้หลานสาวเพิ่นแม่นบ่ฝันนี่
แม่น แม่น ฝันว่าปู่มาหา ฝันมานอนอยู่เปลหั่นน่ะ มาเว้าว่า สูเอากูไปเผาเฮ็ดหยังพะนะ กูทันได้อยากตายพะนะ
จ้า
แต่อายุเพิ่นน่ะ 59 เด้
โอ้
59 มันออก ตอนที่เพิ่นตายน่ะ มันออกลาวไปแล้วที่พวกสุไผก็ได้เด้ 59
จ้า แสดงว่าอันที่ตีเอาแม่นบ่
แม่น ก็ว่า 059 เนาะ อายุเพิ่น
อ่ะ คือคนตายนี่เอาเลข 0 ใส่ แต่ว่าอายุเพิ่นคือ 59 แม่นบ่จ้า
แม่น เพิ่น 59 ปี
บ้านเลขที่ที่เพิ่นนั่นนอนเปลอยู่นี่
20/11 พุ้นน่ะ
โอ้ เลข 11 นี่งามอยู่เด้อนี่ แต่ว่าอัน 21 อัน 20 นี่มันออกไปแล้ว บ่คือมันสิออก 201 ไปจั่งซี้แหละ
จัก แต่ข้อยมัก 73 กับ 70
อันมักเลขสูตรแม่นบ่นี่
ฮะ
มักเลขที่เฮาปล่อยตั้งแต่ต่องวด มีเลขสูตรที่ฝันหลายๆ งวด หลายๆ มื้อติดแม่นบ่
แม่น แม่น
7007 คือดังคักแท้
หลานมาเว้าเป็นแนวทาง หาเทื่อมันมาของเพิ่นน่ะ
จ้า
เด็กน้อยเนาะ บอกบ่เคยฝันจักเทื่อ มันมาฝันจักว่า
บ่แน่เด้เนาะ ค่ะแม่นนั่น อันพ่อตาเพิ่นมาให้โชคเนาะ
แม่น
ขนาดเพิ่นตอนเพิ่นตายก็ยังออกอายุเพิ่นเนาะ
ค่ะ ออกเลขลาว
เลขที่เจ้ามักส่วนตัวก็เลขสูตรคำนวณล่ะเนาะ 73 ที่ว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นๆ คือ 7 กับ 3 น่ะเนาะ
จ้ะ 73 70 ก็นั่นแหละ
70 ที่ฝันชนกันกับที่เพิ่นฝัน อันคนเฮ็ดสูตรเพิ่นฝันนี่ มันดังคักแท้เด้ค่ะ 7007 จะบ่ฮู้ว่าดังมาจากไส
จัก อยู่บ้านผู้ข่อยอ่านว่าผู้คนทันได้รู้ข่าวอยู่
บ่เหลือ คิดว่าเข้าโครงการคนละครึ่งคักๆ นั่นล่ะ
เพราะว่าอันตอนนั้นข่อยเสี่ยง 39 กับ 29 ข่อยก็ฝันว่าคนหอบเสื้อผ้ามาให้ข่อยรีดแม่นบ่
จ้า
แล้วข่อยลองเสี่ยงเบิ่ง 70
จ้า
อันนั้นฝันว่าได้ใส่กระโปรง กระโปรงงามงาม กีบรอบโตเลย
คันซั่น 70 ก็สิบ่เข้าแล้วบ่หึ
จัก ข่อยก็บ่รู้คือกัน
ที่สำคัญนี่ สิซื้อได้บ่ มันดังคักอยู่เด้
แม่น แม่น สิซื้อได้บ่เนาะ
จ้า 73 นี่ไปตรงกับเลขฝันหลวงพี่มีเส้นเด้อ ซื้อไว้นี่เด้อ เพิ่นฝันว่าเลขออก 73 ล่าง ซื้อทิ้งไว้แน่ค่ะ แม่นมีโชค เพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างฝันแม่นอยู่เด้ หลวงพี่มีเส้นน่ะ คิดว่า
หลวงพี่มีเส้นนั่น เพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ แต่ที่พวกเฮาก็ได้นำเพิ่นนั่น
แม่น ซื้อต่อยไว้แน่ เลขสามตัวเพิ่นก็ซื้อต่อยไว้แน่ เพราะว่าก็เชื่อว่าภูมิเจ้าที่อยู่วัดอาจสิให้โชคจั่งซี้แหมค่ะ กันกับเลขสูตรคำนวณ อันแฟนเนาะ อันที่เพิ่นคำนวณแม่นๆ นี่แหม 7 กับ 3 นี่แหม เฮาจับคู่ให้ต่องวดก็ 73 อยู่เด้
แม่น 73
จ้า โอ้ มักอยู่แม่นบ่
ในทำนายฝันกับเลขกำลังวันวันอังคารน่ะว่าถ้าหลักสามมีตัวใดก็ 73 เมิ่งเกิ่งบ่ต้องกลับเลย
อันกลับ
มี 73 มี 38 มี 35 กับ 39 ของวันอังคาร
จ้า กะ ถ้าแม่นว่าอั่นมักชุดใดก็จัดเนาะ เฮาเป็นแนวทางเนาะ
ถ้าที่มันเป็นเลขเป็นเบอร์ โอ้ย ถ้าฮู้ได้ตายอักเอาผู้เดียวแล้ว
อ๋อ แต่ว่าสิทวนให้เอฟซีฟังอยู่ดอก เพราะว่าเฮาปล่อยต่องวดไปก็เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะ แม่น เลขวิ่งแม่นๆ แล้วก็เลขที่ผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรเพิ่นฝันเห็นตัวแดงจึ่งครึ่งนี่เนาะ
แม่น ป้ายเลขที่บ้านเพิ่นนั่นล่ะ
จ้า
570
ได้หมานเด้อ มื้ออื่นนี่ให้ได้ว่าเฮเด้อ เฮยกช่อง
ได้เฮตึงๆ
แม่น
วันอังคารแข็งอีหลีเด้ ตายแต่สิเป็นโตใด
ก็นั่นล่ะ อันที่สำคัญนี่วันอังคารนี่
วันอังคารนี่สุดยอดเลย
ก็สู้เขาเด้อ ให้ได้หมานๆ ให้ได้โชค งวดว่างหันได้ตั้ง 500 ก็สิ งวดนี้ก็สิบ่พุ้นติ
77 ข่อยก็อย่าลืมเด้อ ที่ว่าเลขวิ่งเนี่ย วิ่ง 7 นั่นแหม รอง 3 มันจับให้ 73 75 77
แม่น
77 ก็โตอันตรายดี
คือว่าโค้งสุดท้ายล่ะ มื้อนี้วันที่ 30 แล้ว จั่งใดก็ให้หมานๆ ให้เป็นแนวทางคือเก่า จ้า ให้มันหมาน ให้โชคให้ลาภคือเก่าเนาะ มีความฝันใดๆ เด็ดๆ ก็อยากมาแบ่งปัน อันว่ามักตัวเลขเนาะค่ะ
แม่น ที่ว่าเว้าสู่ฟังก็อยากให้มันเป็นเลขเป็นเบอร์ล่ะ
แม่นค่ะ
แต่ฮู้ก็สิซื้อเอาเองแล้วล่ะ
จ้า แต่ว่าสังเกตแล้วเลขชนกันคือ 70 เด้อ ชนกันคักอีหลีคือ 7007 เนาะ จ้ะ โอเค เอาจังใดก็เฮงๆ ปังๆ เด้อค่ะ บ่รบกวนเวลา ให้มื้ออื่นให้ได้โทรหากัน ให้เว้านัวหัวม่วน ให้ได้เฮเด้อ ค่ะ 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 หวัดดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขให้ฟังเด้อค่ะ ผู้หลานสาวเพิ่นฝันว่าปู่ที่ตายแล้วมาหา นอนอยู่อู่หม่องที่เพิ่นเสียชีวิต อันนี้ อู่ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่คือจริง เรื่องจริงเด้อค่ะ อู่โตนั้นก็ยังเหลืออยู่ กะฝันว่าเพิ่นกลับมานอนอยู่หม่องหั้น ก็เลยเอา 0 ใส่ อายุเพิ่น 59 ก็เลยเอา 059 ตัดเล่นก็ได้เด้อค่ะนี่ 9 กับ 6 ก็อย่าลืมกลับหัวไว้นำ บ้านเลขที่ที่เพิ่นกลับมาก็คือ 20 กับ 11 จ้ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ เพราะว่าคนที่ฝันได้ 9229 งวดว่างหั้นเพิ่นบ่ฝันเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ฝันจ้ะ เอา บัดนี้สิให้เบิ่งความฝันที่สองที่ได้ลงคลิปไปแล้ว ที่ฝันเห็นเลขแดงจึ่งขึ่งคือบ้านเลขที่ 570 สาวบ้านนาได้ตัดให้ 57 70 แล้ว 50 ไปตรงกันที่ 50 เด้อ ถ้าตัดเล่นจ้ะ นี่ ตรงกันอีกแล้ว 50 นี่ ถ้าตัดเล่นจ้ะ บาดที่นี่เนาะค่ะ เลขที่วิ่งแม่นๆ ของเพิ่นปล่อยตั้งแต่ต่องวดวิ่ง 7 รอง 3 ที่เพิ่นจับคู่ให้ 73 75 77 73 นี่เป็นตรงกับเลขความฝันของหลวงพี่มีเส้นจ้ะ อันนี้ตรงกับหลวงพี่มีเส้น ลองเบิ่ง แต่เพิ่นว่า 77 อย่าทิ้งอย่าปะค่ะ แล้วก็ที่เพิ่นฝันย้ำค่ะ ว่าท้อง 7 สัปดาห์ ท้องอยู่ 7 สัปดาห์เพิ่นว่า มันก็เลยชนกันไปที่เลข 70 เนี่ยค่ะ กับเลขสูตรเพิ่นชนกันไปที่ 7 ชนกันคือความฝันของเพิ่นนี่ค่ะ 70 นี่ สาวบ้านนาเลยว่าดังคักพี่น้อง สิซื้อได้บ่ 70 เอาพิจารณาจอบซอมเบิ่งกะถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องจ้า เลขที่เพิ่นให้มานี่ กะให้พิจารณาจอบซอมเบิ่งเด้อค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอกะย้ำคือเก่าเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม 70 ชนกันจ้ะ 50 กะชนกัน พี่น้อง แบ่งปันเป็นแนวทางจ้ะ แคปหน้าจอเอา เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า